สวัสดีครับ ไลฟ์สดนะ ไม่ถ้าเกิดปูพื้นปูนก็จะเจ็บตีนนะ ใช่
ขึ้นกว่าพื้นทรายอยู่
เลนส์ทรายเวลาล้มมันก็ไม่เจ็บไง เออ อันนี้เอาลงแล้วแต่ฝนมันตกมันเลยไปขี้ตม เนียน ระวังรถนะแม่ ระวังรถนะแม่เอา แม่ขับรถอยู่ให้แม่ระวังเยอะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับผม FC สุขทุกคนนะครับผมตอนนี้นะครับทีมงานเราแดนเซอร์นะครับซาลาบันเทิงศิลป์นะครับผมหลังจากพักนะครับ การซ้อมเต้นนะครับผมพักช่วงคอนเสิร์ตนะครับผมพักการ ซ้อมต่างๆนะครับก็คือน้องๆนะครับมาออกกำลังกายนะครับผมอยู่สนามบัตรพักเฮ้านะครับที่เราทำการแข่งกีฬานะครับกีฬาสีไปนะครับพี่น้อง นะครับผมเมื่อนี้แอดมินก็เลยมาเบิ่งนะครับพ่อได้หัวครับพี่น้องครับผมพ่อได้หาคิดถึงนะครับกีฬาสี ผู้ใดจำได้แน่ว่ากีฬาสีมีสีอย่างแน่ครับผม นะครับ ก็มี น้องๆแม่ๆนะครับผมมาเบิ่งนะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีตอนเย็นอากาศเย็นสบายใช่ครับผม6 โมงแรงครับพี่น้องเลยยังกินข้าวครับพี่น้อง นะครับผมพ่อได้ บอกโน้หัวมวลครับผมนอนแดนเซอร์เพิ่นซ้อมเพิ่นนั่นออกกำลังกายนะครับ เนี่ยพี่น้อง นี่ผู้ใดจำแน่ๆครับกีฬาสี แข่งวอลเลย์บอลนะครับสีใดเป็นผู้ชนะ นี่ไผ่ไทยถือบอพี่น้องเบิ้งอึ๊บ นะครับ สวัสดีคนดู37ท่านนะครับ
ต้องกระโดดตบแล้ว
เอามันจะไม่
บ้าอันนั่นถืออันนั้นนั่นถือยาเราล่มกับทบ
นะครับพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า คนอื่นทำอะไรกันนะครับ อันนี้จะเป็นครัวมินิ <laughs> ครัวมินิของทีมงานน้องๆแดนเซอร์นะครับสวัสดีครับอันนี้ครูสอนเต้นนะครับเป็นครูตานะครับผม อันนี้ทำอะไรทานครับ
วันนี้ไม่ได้ทำครับวันนี้ พอดีผู้จัดการ มีผู้สปอนเซอร์ใจดี
อ๋อ
เลี้ยงน้ำน้องๆแดนเซอร์50 แก้ว
ว่ามีของแอดมินบ่ครับ
มีครับ
โอ้ยอย่างเดียวอันคันมีกับสิได้กินน้ำหวานกับสิอ้วนอีกแล้วประเดี๋ยว พี่น้องอันนี้เป็นน้ำอะไรน้ำส้มเหรอครับ อ๋อ น้ำพัน เอาน้ำยังแบบนี้ <laughs> นะครับผมอันนี้เป็นครัวครับเล็กๆของน้องแดนเซอร์นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาพักทานข้าวนะครับน้องๆแดนเซอร์ทีมงานศิลปินและ อาจารย์โรตีทุกคนนะครับก็กำลังทานข้าวกันอยู่นะครับผม นี่ครับพี่น้อง พี่ผู้ใดเน่ นี่นายเอกมอนสีกำลังทานข้าวอยู่กับพระเอกแบงค์กำลังจูจีกัน เป็นคู่จิ้นหรือเปล่าเนี่ย เป็นคู่จิ้นหรือเปล่า พระเอกแบงค์มักเจ้าเตี๋ยป๊าด นี่เด้พี่น้อง บ่มักไผ่มันบอกเฮางามอยู่แต่ว่า อันพ่อแม่คือให้รักม้วนสวนโตคือห้ามมาผู้ชาย เห็นบอก เอามาแม่นเตี๋ย นะครับผมอันนี้ได้ข้าวทานมื้อเย็นอะไรครับ
ส้มตำมะละกอกับไข่โพโล่ค่ะ
พะโล้ ป๊าดปลาเด็กไหมครับพี่น้อง
มาเด้อมากินน้ำกันก่อน
นะครับผม ทานข้าวยังกำลังทานข้าวเลยครับ FC ทุกคนนะครับผมกำลังทานข้าวนะครับ มื้อนี้คั่วเห็ดไข่พะโล้นะครับผม แล้วก็นางเอกมอนเพิ่นตำบักหุ่งกินน้ำ
บอตำไห้
เพิ่นตำให้บ่ป๊าด คั่วเห็ดดีแท้ เดี๋ยวเราไปดูสองห้องครัว
แม่ก็จับหอย
<laughs> นะครับคุณพาไปไหน เราก็เพิ่งมาเมื่อกี้เดี๋ยวไลฟ์สดก่อน สวัสดีครับสวัสดีคนดู60ท่านนะครับนี่พี่น้องนี่น้องๆแดนเซอร์นะครับผม ผู้ใดนะครับเป็น ผู้ใดอยากเป็นผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนกับเขาน้องๆแดนเซอร์ก็ได้สนับสนุนได้เลยครับผม ของเรามี2มื้อเนาะมีมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นนะครับผมพี่น้องแล้วแม่ครัวเป็นเฮ็ดให้ มีผู้ใดตาบอกฮุงเมี่ยนไข่พะโล้มีผักกับแก้มด้วยนี่ทุกคน ข้าวเรามีอะไรนะคุณแม่มีข้าวสวยกับข้าวเหนียวใช่ไหมครับ ป๊าดเฮ็ดดีอันนี้ห่อบ่คือสิห่อเร็วแท้
บ้านไก่
<laughs> อ๋อไปกินบ้านไกล นะครับผม
อันนี้เรื่อง
อันนี้ชื่อน้องอะไรบ้างครับเนี่ย น้องพิซซ่า
เลสเล่ค่ะ
น้องอะไรนะครับ
เลสเล่
น้องเลดลี่
กระต่าย
กระต่ายแรบบิทเหรอ <laughs> นะครับผม
ค่ะแต่ยังไม่
เสื้อสีดำน้องยังครับนี่
น้องกระต่าย
น้องกระต่ายอ๋อ นะครับผมอันนี้แม่นยังนี่มันเหนียว
มาเอาผักจ้า
โอ้ อันนี้น้องยังนี่อันนี้กระแดนเซอร์บอ
ได้ว่าจ้าให้เต้นกับเต้นได้
ผู้ใดนี่มาเมียนบ้านห่อไข่พะโล้ไว้ทาในจ้าพะนะ
เต้นได้นิดหน่อยจ้า
ได้ข่าวแอดมินโอหักนั่นอีกแล้ว <laughs> เอาหักอีกแล้ว พระเอกอ่านแบบนี่แบบบ่แม่นพระเอกอ่านพิธีกรอ่านสนับ อกหักจะซ้ายพี่กระต่ายใครเนี่ยพี่กระต่ายมาคอมเมนต์นะครับอันนี้แม่ครัวสุดสวยของเรานี่ชื่อคุณแม่อะไรบ้างครับ แม่น้อมคุณแม่เสื้อสีเหลืองคุณแม่อะไรครับ แม่แดงนั่น มาหนามนางยุโกอีคุณแม่นกนะครับผมผู้เพิ่นเฮ็ดกับข่าวให้ทีมงานเฮานะครับผมทีมงานซาเหล่านะครับ นี่ครับพี่น้อง ครับผมคันผู้ใดแบบว่าอยากสนับสนุนนะกับเขากับเตือนเที่ยง อ๋อนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีล่วงหน้าด้วยนะครับ อ๋อขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณล่วงหน้าเลย หมูป๊าดพี่น้องถ้าเสได็กินเป็นเมนูอาหารไทยเนาะเมนูหมูนะครับผมเมนูอาหารไทยนะครับ เนี่ยพี่น้อง อบอุ่นนะครับผมอยู่น้ำกันนะครับผมอันนี้ว่าแมนกงได้พี่น้องมันมีประตูออกอยู่แต่ว่ามันเป็นซ่องปอกอ่อนป้องออกง่ายๆ <laughs> เป็นยืดให้ง่ายๆก็เลยเป็นแท็กซี่ นะครับผม นี่แต่บะฮุงแม่ครัวเป็นตำไห้พี่น้องป๊าด นะครับเป็นจะแสบแห้ง เราไปดูนะครับใครมาทานข้าวเย็นแล้วบ้าง นะครับเนี่ยพี่น้องห้องสุดเข้าไปเบิ้งห้องสุดบ่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูห้องชุด โอ้ทางผีเลยท่านเขาไปนอคือสีเฮ็ดข้าเฮ็ดแน่เถอะ ป๊าด นะครับผมพี่ภูมินะครับผมอันพี่ภูมินะครับภูมิทอร์นาโดแดนนะครับผม นี่พี่น้อง เทิงสอนเต้นเทิงอันเป็นคนตัดสุด นี่ อันนี้คุณยายเอาคือว่าคุณยายเป็นผู้ชายจากไหนคือว่าคุณยาย ว่าปูไปทั้งสี่ตัวเอา <laughs> นะครับผมนี่ครับอันนี้ spoil หน่อยว่าเป็นชุดอะไรเนี่ยโชว์ใหญ่ใช่ไหมเนี่ยตัดขนาดนี้ ป๊าดพี่น้องไม่ได้ล่ะ นี่ ใส่ผ้าเมื่อสีบ่เป็น100 เมตรพุ่นติพี่น้องนะครับผม ป๊าด สอนครับหัวหน้าประเทศคาที่ดีครับพี่น้องครับผม นี่มีปั๊บให้ดูแป๊บหนึ่งนี่อะไรนี่สีชมพูเต็มเลย นะครับ ดูได้แวบๆเพราะเขาไม่รู้หรอกว่าชุดอะไร <laughs> ใช่ อาจจะเป็นชุดหัวหน้าก็ได้ <laughs> นะครับพี่น้องนะครับผมอันนี้คือเป็นทีมงานห้องตัดชุดนะครับแผนกตัดชุดก็คือเราตัดมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า อันนี้คือมาตัดเพิ่มเติมนะครับ ตัดเพิ่มเติม เพราะว่าชุดโชว์ปีนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะหลายแห้งครับพี่น้องครับผม เอาสิไปเบิง น้องๆน่าจะเลิกเล่นกันแล้วเลิกเล่นแล้วเหรอ อ้าวทำไม เลิกเล่นเร็วจังจะไปดูนี่ พักทำไมเล่นต่อ นะครับ เดี๋ยวไปเอาเก้าอี้ก่อนแอดมินไปเอาเก้าอี้ มาคืนครูสอนเต้นก่อน นะครับ แดนเซอร์เลิกเล่นแล้วน่าจะทานข้าวกันนะครับทานข้าวกันต่อ นะครับ เอาเก้าอี้มาเก็บ นี่ครับ ครูเอกสัมภาษณ์เราเยอะให้หน่อย เอ้าเยอะๆหน่อยสนุก นะครับน้องๆแดนเซอร์ที่งานศิลปินกำลังกินข้าว นี่ อันนี้ใครเนี่ยสวัสดีครับแอสสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่คำจันทร์นะครับอันนี้ใครเอ่ยนางเอกใบเตยสุชาดานางเอกนุ่นวนิดา พระเอก สระอาเอา ไอ้มันโลกสระอาน้ำกันเนาะอันนี้กับพระเอกอาร์ตณัฐอาเอา ณัชดาเฮ้ยคือแบบเป็นทั่วแท้
แค่เป็นโอกาส
โอหักอีกแล้วแอดมินโอหักซูมือ
ไม่หด
ไล่ทวดเจ้
ไม่ฮะช่วงนี้ พักเมฆนะฮะแรกกับที่ผ้ากันความอีก
เบรกหยังอันเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังจักเทื่อแหม
เฮ็ดกู
เอาเจ้าร้องเพลงหยังเดี๋ยวนี้
เอาฉันร้องเพลงหนึ่งอยู่เลยเป็นมือเต่าคำฉันร้องเพลง
พาดคอนเสิร์ตร้อยเพลงน่ะร้องเพลงเดียวอ๋อเอาเดี๋ยว
ไม่เฮ็ดตำนั้น
อ๋อสำนักเพราะว่าอันนี้พระเอกอาเป็นพิธีกรนะครับฝากด้วยนะครับทุกคนฝากอันพิธีกรอาร์ตณัฐชัยนะครับพระเอก
พี่น้องติดตามน้ำเนื้อ ค่ะว่าเสียงของผู้หายนี่ขึ้นมาให้เงางัว นะ
ขี้ที่ร้องเป็นจังไดเด้ขี้ที่ร้อง
พูดเพียงว่างในเชียงเพียงเพื่อนไหนพี่น้อง สูงแห้ง
นะครับผม
อยากลองเพลงเลย
เป็นได้สี่เลยโอ้ยปีหน้าสิบ่ได้กลับอันไปอันนี้คือเก่าติ มันสิมาขึ้น นะครับนางเอกเลย นะครับทานข้าวกับนางเอกนุ่นนะครับผมนี่ครับ บัดนั้นสิพากันลดความอ้วนพี่น้องเบิ้งกับข้าวคั่วบัดนี้มีแต่แนวเป็นแต่แซ่บมันสิลดความอ้วนจังไดเอาลิ้นพันกันแล้ว แอดมินลิ้นพันเรื่อยๆ นะครับผม นะครับกินตำบักหุ่งดูหลายปกติแอดมินนี่กินตำบักหุ่งบ่ได้เด้เพราะว่าใส่ปลาร้า เพราะว่าขันกินปุ๊บนี่คือหมดเลย
แต่ว่าใครบ่รู้ว่าอย่างไรทีมงานเขากินหลาย
เป็นจังไดครับ
อิ่มแล้ว
เอา คอยว่านเจ้าเป็นตลกน้ำขึ้นสีดีแล้วพระเอกอาร์ตก็ได้
เขาบังคับให้ตลก เขาให้ร้องเพลงแบบแต่คันแรกกัน เมา บันทีเรียนตลก
เขาเอิ้นว่าสิเขาเอิ้นว่าผู้มากความสามารถ
เอาหน้าแจ้งหนา
โอ้ยเนาะครับพี่น้องสะอ่อนทีมงานเฮา
ยูจะมาเลี้ยงค่าตัวกันแม่กู
มาเลือกค่าตัวกันไหมมาอยู่นี่เขาหูบอนี่เจ้าข่อยมาอยู่นี่ก็ว่าได้ค่าตัวเด้
กูไม่ได้ข่อยหลายหลาย
ให้จักบาทให้จักบาท
กูไปก่อน
โอ้ไปก่อนเดี๋ยว
หลายก็ให้เห็นมัน
มาเนี่ยเพิ่นว่าออกงานจังเอาเด้อหลาพะนะข่อยก็ว่าเอ้าอันค่าตัวแอดมินนี่มื้อละจักบาทครับมื้อละ50 บาทพะนะ
เอาให้
เพิ่นว่าอยู่ฟรีกินฟรีนั่งก็นั่งรถฟรีเพิ่นว่าจังซี่
ข่อยได้หลายอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ให้
เอา มาหอดกับสิเบิกเลยติมาอยู่ปีแรก
เบิกแต่ก่อนสิมาอยู่
อ๋อเอาติโอ
ปีนี้มาเฮ็ดงานใส่หนีเพิ่นครับ
โอ้ยเนาะเนาะเนาะพระเอกอาร์ตเนาะทุกคน
คาดว่าสิประมาณ2 ปีกว่าอยู่จังสิเบิดได้ค่าโต
ป๊าดสิบ่ได้เบิกฮอดเป็นล้านมันสิ2 ปีกว่า
เอาล่ะเพิ่นขาดมันไงเนี่ย บอกไปแล้วคือบอกเพิ่น
เออสำหรับพื้นหัวหน้าเนี่ย นะครับพี่น้องนี่เราไปดูน้องเลเซอร์ทานข้าวกัน ทุกคน อันนี้ใครเนี่ยทำไมมืดจังเลยทานข้าวอะไรครับ ข้าวคั่ว อันนี้น้องอะไรครับนี่
น้องทิว
น้องทิวอันนี้น้องอะไร น้องซีเสื้อสีแดง น้องอะไรนะ
น้องไอครับ
น้องไอซ์เป็นแฟนกันเหรอนี่สามคนนี้นี่
นี่เป็นแม่
เป็นแม่เอาอะสองคนนี้ก็เลยเป็นแฟนกัน
เป็นลูก
เป็นลูกเอาแม่จังไหนคือสิมีลูก จังสี่ อ๋อ เอาคือมีหอดขันของหวานไปพากันไปตลาดมาเจอ ปากินด้วยได้ไหมนี่ของหวานเนี่ย
กินได้ไหมพี่เขาถาม
เออน้องน้องอะไรน้องซี นะครับผมมาปีแรกไหมใช่ไหมมาปีแรกใช่ไหม
ปีแรก
เต้นปีแรกเต้นแถวไหน แถวสอง
อันนี้อยู่4 ปีแล้ว
กระสีผู้นี้ไปกระสีผู้นี้มาอยู่แถวแรกเนาะเขาคือบ่เลือกเอาผู้นี้มาอยู่แถวแรกสันเดเอา อ๋อ คุณแม่คือว่าจังสั้น <laughs> นะครับ นู่นพี่น้องอันนั้นยิ่งกลุ่มใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่ง สวัสดีครับกลุ่มนี้ทานอะไรกันเนี่ย ได้อะไรทานป๊าดบ่แม่นไข่พะโล้หมดขวดละติ นะครับผม อันนี้จะเป็นกลุ่มสวนะครับเอา
ผมมือเข่า
กลุ่มผู้เฒ่าบ่ <laughs> นะครับพี่น้องนี่เพิ่นกำลังทานข้าวมีอุ้ยทำไมมีป่นด้วยป่น จากไหนนี่
ตลาดเย็นครับ
ตลาดเย็นอ๋อตลาดไปจตุมาใช่ไหม พี่น้อง เพิ่นอยากกินหยังกับเขาตลาดเขาเซเว่นเนาะ รู้ไหมเซเว่นจตุมีกี่ที่
สาม
ใช่มีปั๊มสองปั๊มแล้วก็มีในกลางจตุอีก เมื่อเอิญขึ้นจากทุ่มลงจากทุ่มค่ะ ขึ้นใจเนาะบัดนี้ขึ้นยังละบัดนี้ <laughs> สวัสดีครับขึ้นไลฟ์เหรอขึ้นไลฟ์ก็อาจจะเป็นบางวันครับเป็นช่วงเย็นๆครับผม ก็เสียได้เบื้องหลายๆ <laughs> นะครับเป็นช่วงพักเบรกครับทุกคนเป็นช่วงพักเบรกนะครับเพราะว่าตอนนี้อาจจะไลฟ์สดได้ไม่ได้บ่อยมากนะครับเพราะว่าเป็นช่วงซ้อมนะครับผมก็คือเฮาสิเซอร์ไพรส์นะครับผมสคริปต์คอนเสิร์ตก็คือวันออกงานเลยนะครับ ผมช่วงนี้อาจจะสงวนสิทธิ์ในการไลฟ์สดนะครับอาจจะไลฟ์สดได้เป็นบางวันในช่วงแบบพักซ้อมพักอะไร
เอ้าคือไม่เห็นอีกเดียวเลยเนี่ย
เอาไป
คอยเลิกคนไหนหาเจ้านั่นเนี่ย
ก็ไว้อย่างนี้อย่ามาถามดูหลายเอา
20 กุมภา 70 ครับ เจอกัน ตอนนี้ขอบพระคุณ
20 กุมภา 70 เอาก็สิโดนแท้อ้าย
70 หมดแล้ว ผมเบิ่งมันก็เด้อ
มื้อหยังครับนี่
70 2570 ครับพี่น้อง ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
อ๋อ พระอาจารย์มื้อนี้
วัดพระเหลาเทพ
แม่น เพิ่นมาจ้างงานครับผม
ลงสัญญาเรียบร้อย
ครับผม แม่น อยากสิบอกว่าซาเหลาราคาบ่แพงนะครับ พี่น้องเบิ่งผลงานทาง YouTube ได้เลยนะครับผม ผลงานทางโซเชียลต่างๆ นะครับผม พี่น้องสิเห็นผลงานของซาเหลาบันเทิงศิลป์นะครับ ปีนี้เป็นฤดูกาลปีที่ 4 นะครับผม พระเอกผู้ใหม่ก็มาหลายนะครับ มากหน้าหลายตานะครับ ปีนี้ศิลปิน 30 กว่าคน รถบัสสามคันรถพี่น้อง เฉพาะแต่ศิลปินเด้ <laughs>
หลายหลายหลาย
เมียนครับ หลายแฮง แต่พิธีกรเนี่ยก็นั่งผู้เดียวสองคันแล้ว
สองบ่
เอ้า บอกไม่แม่นสิ บอกมาแบบผู้หนึงไปนั่งเบาะหนึ่ง ผู้หนึงไปนั่งอีกคันหนึ่งสิแหม
<laughs>
ไหน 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 พี่น้อง นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทำสัญญาเรียบร้อยนะครับ กราบขอบคุณนะครับ เจ้าพ่อเจ้าอาวาสนะครับ ที่ไว้วางใจทำการแสดงนะครับ 20 กุมภา 2570 วัดพระเหลา จังหวัดอะไรครับนี่
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
ไปดูอยู่
ไปเฮ็ดหยัง
ยังเว้นกับไปลำซิ่ง
อ๋อ ไปลำซิ่ง โอ้
บัดนี้มาอยู่นี่เพิ่นก็จ้างไปอีกคือเก่า พี่น้องก็สิได้พ้ออำนาจเจริญคือเก่า
บ่ ว่าแม่นจิบ ว่าแม่นไปใส่อำนาจสะดวก หัวหน้าไปมินิคอนเสิร์ตจ้า ใช่ครับ พรุ่งนี้มินิคอนเสิร์ตนะครับผม สารบันเทิงศิลป์ เมือนมินิคอนเสิร์ตนะครับ สารบันเทิงศิลป์วันที่ 5 นะครับ อยู่ที่เดชอุดมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่นะครับพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวจังไหนเฮาจังได้พ้อกันนะครับ ตอนนี้จะเป็นช่วงพักเบรกอยู่นะครับผม เดี๋ยวแอดมินนะครับ คันว่างแอดมินสิมาไลฟ์สดนะครับผม ไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม การซ้อมนะครับต่างๆ นะครับผม ตอนนี้เบื้องหลังบ่ทันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพี่น้องสิได้เบิ่งทีเดียวคือเบื้องหน้าหน้าเวทีเลยนะครับ ความสวยงามปีนี้บอกเลยว่าอลังการจัดเต็มเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ จังไหนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เฮาจังมาพ้อกันใหม่นะครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับ บ๊ายบาย